สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภออากาศอำนวย ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 วันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงาน ในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ 2 6 เดือนหลัง นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัจชา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเจริญศิลป์ วันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 25-26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นำโดยท่าน ผอ.รังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมโครงการศึกษาเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 บุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมต้อนรับท่านภูมิพัฒน์ เลืองแหล่ รองเลขาธิการ กศน. ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมมอบนโยบาย ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 29-30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย รับบริจาคหนังสือจากวัดทุ่ง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยข้าราชการครู กศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ณ สำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมต้อนรับนายพิสิทธิ์ แร่ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในงานแถลงข่าวประเพณีบุญเดือนอ้าย ไหว้พระธาตุเมืองอากาศ บุญมหาชาติ บุญประทายข้าวเปลือก และบุญประเพณีบุญตูบ ประจำปี 2564 ณ วัดทุ่ง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 บุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมทำบุญประทายข้าวเปลือกอำเภออากาศอำนวย ประจำปี 2564 ณ ที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 บุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมทำบุญประทายข้าวเปลือกอำเภออากาศอำนวย ประจำปี 2564 ณ ที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ ที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ปรึกษาหารือข้อราชการต่างๆ ณ หอประชุม กศน.อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมทำบุญตักบาตร และกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ วัดทุ่ง ตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าพบท่าน ผอ. อนุกูล ทองนุ้ย ผอ. สพป. เขต 3 สกลนคร เพื่อประสานเรื่องการขอใช้ที่ราชพัสดุ โดยมีท่าน ผอ. พรทิพา คาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร และท่าน ผอ. ปราศรัย มณีวรรณ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอวานรนิวาส เป็นผู้ประสานงาน วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน. อำเภออากาศอำนวย ร่วมเปิดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน จำนวน 31 ชั่วโมง หลักสูตรการแปรรูปปลา ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ บ้านดงมะกุ้ม ตำบลโพนงาม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 บุคลากร กศน. อำเภออากาศอำนวย นำนักศึกษาเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 เข็มที่ 2 ณ โรงเรียนอากาศอำนวยศึกษา จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภออากาศอำนวย มอบหมายให้นายวิวัฒน์ น้อยพิทักษ์ ครู กศน. อำเภออากาศอำนวย ร่วมต้อนรับท่านทิติ ประสานสอน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ณ กศน. อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน. อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน. อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนขับเคลื่อนเพื่อยกระดับ กศน. ตำบล สู่ กศน. ตำบล 5D พรีเมียม และพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ณ กศน. จังหวัดสกลนคร กศน. อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการทำน้ำยาล้างจาน ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ในเขตพื้นที่ตำบลวาใหญ่ ตำบลบะหว้า ตำบลอากาศ ตำบลโพนงาม ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร กศน. อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการปักผ้าคราม ระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ในพื้นที่ตำบลโพนแพง ตำบลนาฮี ตำบลท่าก้อน อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร กศน. อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทอผ้ามัดหมี่ย้อมคราม ลายขอเจ้าฟ้า ระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ในพื้นที่ตำบลอากาศ ตำบลวาใหญ่ ตำบลโพนแพง อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร กศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทอเสื่อกก ระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ บ้านนาดอกไม้ หมู่ 8 ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร กศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน แบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำไม้กวาดจากดอกแขม ระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ บ้านท่าก้อน หมู่ 8 ตำบลท่าก้อน อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร กศน.อำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการจักสาน ระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ณ บ้านวังม่วง หมู่ 1 ตำบลบะหว้า อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย ร่วมประชุมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ 2565 วันที่ 27 ถึง 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นางสาวรังรอง ชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงนโยบาย และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ กศน.จังหวัดสกลนคร เพื่อประชาชนก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ 2565 สำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร ณ โรงแรม พีซีแกรนด์พาเลซ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร